ครับ เอาสวัสดีทุกคนครับใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวครับนะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหาดใหญ่ใน นะครับเราอยู่ที่วัดหาดใหญ่ในครับนะก็ใครเข้ามากดหัวใจรายงานตัวครับก็วันนี้นัดกับทางพี่กุ้งด้วยนะครับแม่ทัพกุ้งนะที่หลายคนก็ทราบดีอยู่แล้วแหละนะครับวันนี้พี่กุ้งเนี่ยมา อยู่อีกบทบาทหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาช่วยชาวใต้ นะครับก็ วันที่เราไปช่วยที่ชายแดนครับก็ได้พี่กุ้งเนี่ยเขาเปิดทางในการช่วยเหลือทหารต่างๆนะครับวันนี้ก็พี่กุ้งเขาลงมาเป็นกำลังใจให้กับคนที่หาดใหญ่ครับเราก็เลยนัดโอเคถือว่าโอกาสดีๆได้มาเจอกันแต่ก่อนที่จะเริ่มครับใครเข้ามาแล้ว ดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกทีครับดูจากที่ไหนบ้างช่วยพิมพ์บอกผมทีขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงก่อนที่เราจะไปครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ย เอฟ ซี มารอเยอะเลยนะครับนะอ่ะดูจากนครนายกดูจากจันทบุรีดูจากกทมสงขลาสุไหงโกลกอุบลกาญจนบุรีหนองคายหาดใหญ่บุรีรัมย์นะครับจากปราจีนบุรีรังสิตจันทบุรีนะที่ระยองนะครับกาญจนบุรีอ่ะโอเคถือว่า เอฟ ซี เนี่ยหลายท่านเข้ามานะแล้วก็ส่งสัญญาณแล้วว่าดูจากที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในครับแล้วก็ไปพบปะกับพี่กุ้งนะครับส่วนใครที่เข้ามาก็กดหัวใจรายงานตัวเมื่อวานครับเราไปที่ เมื่อวานเราไปที่บ้านพุเออ เมื่อวานเราไปที่บ้านพุนะครับก็มี เอฟ ซี เนี่ยมารอ สองพัน กว่าคนน่ะ นะ สองพัน กว่าคนเลยครับเยอะมากนะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี บ้านพุแล้วก็ชาวหาดใหญ่ครับที่รักแล้วก็สนับสนุนกันจอมพลังนะมาโดยตลอดนะก็วันที่น้ำสูงน้ำแรงเราอยู่วันที่น้ำลงน้ำเบาลง เราก็อยู่เราอยู่ตั้งแต่วันแรกที่หนักจนวันสุดท้ายนะครับก็ทำภารกิจได้ดีที่หาดใหญ่ในนี่เราก็ช่วยหลายคนเมื่อกี้เราก็ไปดูบ้าน นะที่เป็นช่วยเด็ก นะไปดูที่ช่วยคนติดหลังคาไปช่วยที่ปั๊มน้ำมันไปช่วยคุณตาคุณยายตามองไม่เห็นสองข้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้ช่วยออกมาแล้วล่ะนะก็เดี๋ยวใครดูอยู่ก็กดติดตามไว้แล้วก็ ฝากทุกคนแชร์กันออกไปนะครับเพื่อนะใครที่ต้องการความช่วยเหลือจังหวัดไหนๆที่ต้องการความช่วยเหลือ แชร์ออกไปครับเพื่อให้ไปถึงที่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือแล้วเขาทักมานะเราไม่รู้หรอกครับว่าภัยพิบัติใหญ่ๆมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ถ้าท่านกดติดตามไว้วันที่เกิดขึ้น ท่านก็จะทักมาขอความช่วยเหลือผมได้ นะท่านก็จะติดต่อบอกผมได้นะครับแล้วก็สามารถช่วยบอกทางบอกคนที่เขากำลังลำบากถึงตัวเราไม่ลำบากแต่เราก็สามารถบอกจุดที่เราเห็นคนที่ลำบากได้นะครับก็กดติดตามไว้นะโอเคแต่กับกล้องด้านหลังนะครับโอเค เดี๋ยว ยังไงดีเข้าไปด้านในก่อนหรือออกมาก่อน นะครับสวัสดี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 ครับนะครับ
พี่กันหนูรักพี่กันมากมากๆเลยน้ำใจสุดยอดเลยพี่
จ้า จ้า
พวกเรารักคนจากนู้นเลย
ต้องไปด้านในก่อนใช่ไหม เอาเปิดกล้องหน้าเซลฟี่เลยครับ
จ้า
คนละรูปเพื่อความเร็วครับมาเลยครับ กันเลยครับ กดเลยครับ กล้องหน้าเซลฟี่เลยครับเพื่อความรวดเร็วครับมาเลยครับ โอเค โอเคกล้องหน้าเซลฟี่เท่านั้นครับกล้องหน้าเซลฟี่เท่านั้นครับ เพื่อความรวดเร็วครับ กับกล้องครับ ครับครับกล้องหน้าเซลฟี่ครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ฮะ ขอบคุณครับ ครับ ครับ จ้า ครับ ขอบคุณครับ จ้า โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่นี่คือวัดมหาธมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในนะครับ
จ้ายินดีจ้า สวัสดีครับ ไปไหนครับขอบคุณจ้า
เป็นชุมชนใหญ่ที่น้ำท่วมสูงที่สุด
ไปด้วยกันเหรอ ไปเดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
นะที่นี่นี่ก็ถึงเชิงชาย
อ่ะ
ที่สูงที่สุดก็เจ็ดเมตร
มา
เจ็ดเมตร
สูงมากเลยน้ำท่วมไหมจ๊ะที่บ้าน
ลูกทางนี้เลี้ยวเลี้ยวทางนี้นะก่อนลูกทหารของที่อยู่ในรถนะลูก
อ่า จ้าสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของที่อยู่ในรถถอยมาตรงนี้เลยนะครับถอยมาตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถอยมาถอยมา
สวัสดีทุกคนครับเป็นกำลังใจให้นะ
ของนั้นเป็นชุดไหม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ครับครับ ไป เราย่องย่อง ไปมุมมุม สวัสดีครับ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  อ๋อตรงนู้น โอเค อ๋อแกอยู่นู่นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กันจอมพลัง
ครับ
พี่กันจอมพลังมาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวโชว์เชิญครับเชิญครับ
พี่กันมานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กันมานี่พี่กันมานี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับพี่กุ้งสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้โหมาไกลเลยมากี่วันครับพี่
มาเมื่อวานเดี๋ยววันนี้วันนี้จะไปนอนที่ชุมพร
อ๋อชุมพรเดี๋ยวพรุ่งนี้กันไปตังครับพี่ แน่นอนโอ้โหลุยมากเรียนจมเรียนจมครับพี่
คนดังคนดังทั้งสองคนดังเลยเรา
เกษียณแล้วยังไม่พักนะ เกษียณแล้วยังลุยอยู่อีกอะอ่ะถ่ายทุกคนถ่ายถ่ายรูป
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะโยมนะเดี๋ยวเขากำลังวนรถมานะครับวนรถมา
ไม่เท่าที่เห็นแต่มนหรอก มัวมัวมัวความมัวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวความมัวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ารถซีวิกคันนั้นของใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็ถ่าย
ช่วยขยับให้หน่อย
ถ่ายกับพี่กุ้งหน่อยพี่กุ้งมองกล้องแนวไหนครับพี่
นะตอนนี้มีแม่ทัพกุ้งแล้วก็กันจอมพลังนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่าน
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่พี่กุ้งอยู่ไปภารกิจอะไรต่อครับพี่
โยมกันจอมพลังก็ถือว่า
เดี๋ยวไป
มาช่วยเราตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโยมตบมือ
เด็ก ไป ไปพูดกับเด็กๆที่ชุมพร
อ๋อวันนี้เลยใช่ไหมต่อไปชุมพร
ให้ทั้งสองคนเลยครับ
วันนี้ไปนอนที่ชุมพร
อ๋อนอนชุมพร
สาธุสาธุสาธุ
วันนี้
ให้เป็นแถวนะโยมให้เรียบร้อยอย่าให้เสียชื่อท่านเกียรตินะ
<laughs> ไหว้แล้วพี่กุ้งไหว้ท่านเจ้าวาดยังครับ
ให้เรียบร้อย
ฮะ
ไหว้ท่านเจ้าอาวาสยังครับ
ได้แล้วได้แล้ว
นะ
อ๋อครับพี่
ให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้รถกำลังมานะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โหของแน่นเลยนะ แน่นเลยนะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
จ้ะมาเลยจ้ะเอาได้ถ่ายถ่ายรวมกับพี่กุ้งเลยจ้ะมา
รถของกำลังมาใจเย็นๆ
เชิญนะมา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 พี่
ถ่าย กู้ไว้ถ่าย
ครับเรียบร้อยครับ
เอาเม็ดลงหน่อยอะไรนะ
โอ้โหแน่นอนนะพี่
ดาล่ามาเลยลงเจเลย
ไม่พักเลยพี่
พักเลย
หัวใจสุดยอดเลย
อะไร
เดินสายคุยกับพี่น้องเยาวชน
พอดาร่ามาเรื่องแกติดสายเลย
อ่
เด็ก
ลูก
า
ชาติบ้านเมือง
ทิ้งพระพร
ครับพี่ดีอ่ะ
ปลา
อยู่อำเภอทิ้งพระแล้ว
ได้ได้อยู่พี่นั่น
นะ
ยิงปลาบน ยิงมั่งด่า
พรุ่งนี้ไปไหนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้กันไปตรังนะพี่
อ๋อ
ใช่ครับวันนี้ตรัง
ที่บอกแกนั้น
เอ
ตอน่นี้ลำบากมากรถเข้าของเนี่ยมาไม่ได้ทำยังไงอ่ะ
อมีนัดตรงนู้นไว้ชุมชนหนึ่งครับ แล้วก็
ยังไงเรื่องกัน
วันนี้จะมีไปโรงเรียนอะไรนะยังมีเราไปนัดโรงเรียนอะไรนะ
ใช้การขนได้ไหม
ตอนนี้โรงเรียนก็หนักครับพี่โรงเรียนเริ่มฟื้นฟูเริ่มอะไรกัน
ทำยังไงได้ลูกทหารออกแบบสิ
น้องกันไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมั่งนะ
ตรงไหนนะ
อยู่อยู่แถวโชคสมานพี่เลย
เดี๋ยวพี่การกับแม่ทัพเนี่ยขึ้นข้างบนดีกว่านะโยมโยม
เมื่อวานไป
ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ได้ถ่ายรูปมาขึ้นมาขึ้นมาเออ
จ้ะโอ้ครับ ครับ
เออเออ
พี่กุ้งเชิญนะพี่
เออเอา
<laughs> มาเลยจ้ะเอาเอางี้ เดี๋ยวอ๋อจะถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไม่ไหม
<laughs> มีคนเรียกมนแคนด้วยใครเนี่ย แสบจริง อ๋อ ทดสอบทดสอบ เมื่อกี้ด้านหลังก็ส่งไมค์มาแล้วก็บอกว่าให้พูดกับชาวบ้านหน่อยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ <laughs> อันนี้อยู่ในหาดใหญ่ในหมดเลยเหรอครับ โอ้โห หาดใหญ่ในนี่น้ำท่วมสูงมาก ผมมาทำภารกิจวันหนึ่ง ในปั๊มน้ำมันในหัวจ่ายนี่ อ๋อได้กินข้าวเหนียวไก่ผมด้วยโอ้ ดีใจเลย โอ้ดีใจมากเลยเนี่ยมีคนได้ของผมด้วยอ่ะเอางี้ไหนๆมาตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมกับพี่กุ้งเนี่ยเดี๋ยวยืนตรงนี้นะเดี๋ยวผมอ่ะหันหลังให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปย้อนกลับไปนะแล้วฝากทุกคนยกมือ bye bye หน่อยอ่ะในซ้อม bye bye หน่อย อ่าอย่างนี้ผ่านเลยอย่างนี้ผ่านเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพี่กุ้งหันหน้าทางนี้ครับเอากล้องกิดไปอยู่นู้น บังไหมบังไหม บังไหมได้ไหมกิตเก็บเก็บหมดไหมเก็บด้านหลังนั้นหมดไหม เห็นไหมอ๋ออันนี้ต้องถอยหน่อยต้องโทษถอยตรงนี้ถอยหน่อยถอยหน่อยเก็บไม่ครบ ได้ไหมเก็บหมดนะข้างหลังหมดนะเอาทุกคนยกมือหน่อย อ๋อไปที่พี่ก็บังอยู่แป๊บนึงเอาขออีกทีขออีกที อ่ะอ่ะ อ่ะยกมืออีกทียกมืออีกทีเมื่อกี้บังยกมือหน่อย ขอบคุณมากขอบคุณนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับก็เดี๋ยวผมจะ ปฏิบัติภารกิจอยู่ในภาคใต้นะแล้วพี่กุ้งเนี่ยนะเขาก็เดินทางนะไปทั่วประเทศแล้ววันนี้เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวพี่กุ้งแกไปชุมพรด้วยสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามท่านแม่ทัพนะที่ได้ใจของพี่น้องประชาชนแบบนี้นะก็ใครจะตามภารกิจไปชุมพรต่อได้เอาในนี้ไหนใคร เอฟ ซี พี่กุ้งบ้างยกมือหน่อยเร็ว เห็นไหม ของแท้นะครับคนนี้ผมบอกให้ผมไปช่วยชายแดนในยุคที่กำลังหวดกับเขมรอยู่เนี่ย เนี่ยคนคนนี้เขาเปิดทางให้ผมเนี่ยเข้าไปช่วยริมชายแดนเต็มที่แล้วส่งทีมไปดูแลความปลอดภัยด้วยนะ เนี่ยสุดยอดนะครับแล้วเขาทำผลงานเป็นที่ประจักษ์มากๆเลยอ่าทุกคนปรบมือให้พี่กุ้งหน่อยครับ อ่าโอเคก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่กันไปโรงเรียนต่อ
ขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปโรงเรียนต่อแวะมา
เลยเหรอ
หาพี่กุ้งเป็นกำลังใจให้โรงเรียนพี่ชัย แล้วก็เดี๋ยวใช่ครับแล้ววันพรุ่งนี้ผมก็ไปตรังครับ อยู่ตรังแล้วก็อาจจะว้าไปกลับกรุงเทพสักสามวันแล้วก็กลับมาใหม่
เดี๋ยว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 
ตอนนี้ก็ทำเรื่องชุดนักเรียนนะพี่ชุดนักเรียนดีมากเลย
เจ้าของรถนะครับ ตอนนี้รถ
แล้วก็ของพี่กุ้งมีทีมทหารที่ที่อยู่ที่นี่ของ
ของทหารที่จะ นำเครื่องถุงยังชีพของท่านแม่ทัพมาเนี่ยยังออกไม่ได้
คอค่ายคอหงใช่ไหมพี่ ค่ายคอหงก็ช่วยคนเยอะมาก
นะครับ เมื่อกี้หมายเลขอะไรแล้วนะ
เอา เอฟทีเอส อ่ะนั่นน่ะคีย์สำคัญถ้าไม่มี เอฟ ที เอส นะช่วยคนไม่ได้เลย
อ่า สขอไก่สบฤษีแปดแปดห้าสอง
จ้า จ้าลุยลุยลุยเต็มที่จ้า
นะ นะครับขอไก่สบฤษีแปดแปดห้าสอง
จ้า
นะให้ไปขยับรถของท่านนะครับ
จ้า
นะให้ไปขยับรถของท่าน
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าจ้า
นะเพื่อที่จะเอาของนะครับ
ไม่ทิ้งได้อยู่ตั้งแต่วันที่น้ำมาจนน้ำลดก็ยังอยู่
เนี่ยจอดอยู่ตรงนี้ฮอนด้าเนี่ย นะครับฮอนด้า
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่แน่นอนนะเต็มที่ คนเอาของมาเยอะไหมหาดใหญ่ใน คนเอาของมาช่วยเยอะไหม
ไอ้ยาละกา ถ้าว่ามากอย่างนี้พี่การช่วยด้วย
เอาเหรอ หาดใหญ่ในคนยังเอาของมาให้ไม่เยอะใช่ไหม
นะพี่การช่วยด้วยนะเดี๋ยว เพราะว่าเยอะเหลือเกินนะเยอะ
เหรอ ที่วัดนี่ครั้งแรกไหม
แต่จะมามีเสื้อ
ที่ที่วัดนี่คนมาให้ครั้งแรก
นะเดี๋ยวแจกเสื้อก่อนเรา
อ่ะโอเคอ๋อ
นะครับ นะ
อันนี้อะไรจ๊ะเนี่ยคนคนละตัวใช่ไหมนะ
แจกเสื้อก่อน เพราะว่าของก็อยู่ในรถน่ะ
อ่ะคนละตัวจ้ะอ่ะโอเคขอบคุณครับ
นะ
ขอบคุณครับอ่ะให้น้องก่อนนะแป๊บนึงนะตัวเล็กนะโอเคครับ
นะ ได้รับแล้ว ออกเลย
ขอบคุณมากขอบคุณที่รักกันนะหมวกหล่นแล้วหมวกหล่นแล้วพี่หมวกหล่นแล้ว
นะครับ
จ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกพร้อมกันกับไอ้นุ่นดีกว่าหนูถุงยังชีพทหารมาแล้ว
จ้า โอเค ขอบคุณครับ
นะครับทหารมาแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวโยมอย่าเพิ่งออกนะ
อันนี้เสื้อของอะไรครับเนี่ย
รักษาแถวเอาไว้
เสื้อฟุตบอล
นะรักษาแถวไว้ไม่รถรถกำลังมาแล้วนะครับ
อย่างน้อยมีเสื้อมีอะไรหน่อย โอเคอ่ะเดินเดินมารับแล้วออกเลยนะใครรับแล้วออกเลยนะพี่นะใช่ไหมรับแล้วออกเลยใช่ไหม
ของมีพอไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดแจกก่อนครับหยุดแจกก่อนไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะมุ่งเข้ามา
จ้า รับแล้วออกเลยนะ
เดี๋ยวไปเอาไปเอารถมาก่อนแจกพร้อมถุงยังชีพ
รับแล้วออกเลยลูกรับได้ยัง จ้า
นะครับ
จ้าได้ใครได้แล้วออกเลยออกเลยใช่ไหมไม่มีอาหารอย่างอื่นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโยม พาท่านแม่ทัพกับพี่กันไปที่ท้ายรถตรงนู้นเลย
อ๋อเดี๋ยวรับอีกที่หนึ่ง
นะครับ
โอเคจ้ะ
อ่าเถิบไปเลยครับพา
เสื้อก่อนนะเสื้อก่อน
มามาพาพี่กันกับกับท่านแม่ทัพไปที่ท้ายรถเลยรถ
เสื้อนะ จ้าตามแถวนะตามแถวพี่
อ่า อันนี้ต้องหยุดแจกก่อน
อยู่ในแถวป่ะ
อ่าพาพาโยมไปไปตรงโน้นเลย
ครับ
อ้าว
อ๋อ เอาคนมาอ๋อ หยุดก่อนหยุดก่อนแป๊บนึง อ๋อท้ายรถ มีของท้ายรถ
อ้าว
นี่
อ้าวเข้าแถวไปทางฝั่งโน้นนะให้เรียบร้อยนะให้เรียบร้อย
รับของตรง อ่า
อ่าให้เรียบร้อย
เดี๋ยว ตอมลูกตอม
อ่าผมต่อให้ทหาร
เนี่ย
พ้นทางนั้นถึงจะเอาอยู่ผมจะบอกให้
ให้คนเขาดูหน่อยวัดหาดใหญ่ในเนี่ย
โยม
ด้านหน้าเนี่ยเห็นป่ะมีพระ
เดี๋ยว เข้าแถวสองแถว
พระนอนองค์ใหญ่มาก ตอนที่ผมเนี่ยขับเข้ามาช่วยน้ำท่วมที่นี่เนี่ย
ถ้าแบบนั้นไม่เอา แบบนั้นไม่เอา
น้ำเนี่ยสูงมาก
โยมฟัง
นะน้ำเกือบถึงพระตรงนู้นน่ะ
เข้าแถวสองแถว
น้ำเกือบถึงพระ
เข้าแถวสองแถวให้ยาว
นะครับแล้วก็ ใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวอยากจะมาดูพระนอนนะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับวัดหาดใหญ่ใน
แบบข้างหน้าตรงนั้นไม่เอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งแจกนะให้เรียบร้อยก่อน
นะ อันนี้เรานัดหมายตรงนู้นกี่โมง
นะให้เรียบร้อยก่อน
เดินทางกี่นาที
เข้าแถวสองแถวของมีพอ นะของมีพอ
โอเค
ชุดแรกกับเราตั้งแต่วันแรกเลย
ไม่รู้เคยไปเจอข้าว
เอ้ ย
ครับ
มามันติดพลาดเลย
วันนี้โอ้โห
ตั้งแต่รู้เลยครับ
เพราะวิธีการบ้องพระ
วันแรกเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ปนี
บางคู่
เจ็ดโมงแปดโมงเช้านี่
ฉันจะแจกเป็นโซน
สองวันสองคืน
เป็นโซนเป็นโซนและแจกบังคับ
ทุกคน
จนเที่ยงเลยครับ
ง่าย
นี่ใครเป็นแฟนๆภูมิใจไว้นะ
ทหารช่วยจัดสองแถวเลย
อยู่กับผมยันเช้าทีมนี้ของจริง
ช่วยจัดสองแถว
ทหารที่นี่นะไม่มีชุดอื่นนะเขาอาจจะใช่เลิกประมาณเที่ยงคืนแต่ชุดเราเลิกกี่โมง
เที่ยงวันครับ
สองวันสองคืน
เที่ยงวันครับ
พี่น้องประชาช
คือ คืออยู่เนี่ยแปดโมงไม่ใช่แปดโมงแล้วเลิกนะไม่ใช่มาต่อ
น ไหนเรียบร้อยนะ อย่าให้เสียชื่อหาดใหญ่ในเรานะ
อยู่กันสองวันนอนที
ครับ
ไอ้เชี่ยทีเดียวนะช่วงในบริสุทธิ์เลย
สองวันนอนที ทุกคนภูมิใจนะเพราะชุดนี้ ไปกับผมถึงไหนถึงกัน
จำชั้นเอาไว้ นะ
เอาคนออกมาได้เยอะมากพวกเราช่วยคนได้เยอะไหม
พันกว่าครับ
พันกว่า
แน่ไหนใครเจ้าของรถขอไข่สวฤษีแปดแปดห้าสองพระขอร้อง
เห็นไหมนี่พวกเราเอาคนออกมาได้พันกว่า นี่ครับนี่ทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง ทุกคนดูหน้าตอนไม่เห็นหน้าทุกคนนะ ครอบครัวจงดีใจไว้
นะ ขอไข่สวฤษีแปดแปดห้าสองสงขลา
ไม่นอน เพราะอะไร
ไปดูรถท่านด้วย
เรามีคอนเซปต์แข่งกับเวลายิ่งเราช้าคนยิ่งอดข้าว
ไม่รู้มีอะไรเหยียบแบงค์พันอยู่สองใบ
นี่ชุดนี้
ไปดู
ข้าวได้กินไหมวันแรก ไม่ครับ
นะ เอาพร้อมยัง
ข้าวที่เรามีให้ชาวบ้านกินหมด ของพวกเราค่อยว่ากันอด
อ้าว
เนี่ยแล้วมันต้องทำงานแบบนี้ถึงจะช่วยได้แบบเนี่ย
เดี๋ยวเราแจกอะไร ไหนของน้องที่ไปดูที่ของพ่อมาลงหนูหรอกไหม
เยอะกว่าที่เราตั้งเป้าไว้อีก
ครับ
เนี่ย พอไปปล่อยข่าวประชาสัมพันธ์ว่าเขาแจก
สะพานนะ ผมบอกให้นะสะพานที่ไปอยู่ตอนน้ำท่วมอ่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าของมันมีเท่าไหร่
น้ำสองฝั่งแม่งเชื่อมติดกันแล้วนะ ถ้าเราช่วยช้าแล้วออกไม่ทันจากสะพานเนี่ย
สมมติว่าเรามาห้าร้อยของมีสามร้อยก็ทำผือ
พวกเราคือบินไปกับน้ำนะ ใช่ไหม
ครับ
อ่าด่าก็เรา
ไปกับน้ำนะนี่คือหัวใจสุดยอด
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เอามาแจกจะต้องมาบอกว่าวันนี้ผมมีสี่ร้อย
ตอนน้ำมันจะท่วมอ่ะคนยังคาสะพานอยู่ห้าสิบคน ห้าสิบกว่าคน
วันนี้ผมมีสามร้อย
เออ
อ่าเข้าใจไหมโยมเพราะฉะนั้นหมดแค่ไหน
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง พวกเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือความเป็นพวกเรา
นะเอาแค่นั้นนะ
ช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่แล้วทหารเนี่ยคือคีย์สำคัญ
ห้ามดราห้ามดราม่าห้ามโวยวาย
คนจะพูดว่า
นะเพราะเรามามากเกิน
อ่าหน่วยนั้นหน่วยนี้แหละแต่ key ที่ key man สำคัญคือทหารผมบอกให้ผมมีเรือ
นะครับ พร้อมหรือยัง
ผมมี
ตรงนั้นถ้าพร้อมตรงนั้นเดี๋ยวให้แม่ทัพท่านไปแจกอย่าเพิ่งแจกนะ
คน แต่ผมไม่มีรถเอฟที เอส คนที่อพยพคนเข้าศูนย์ต่างๆ
ตรงโน้นนะนะ
ส่งคนไปโรงพยาบาลคือน้องๆทหารและ
ให้แม่ทัพไปแจก
เอฟ ที เอส แล้วเราทำงานร่วมกันคือ เราไม่มีกำลังไม่มีแรงเยอะขนาดที่จะ
ประกาศเป็นที่ช้างแปดร้อยแปดสิบแปดแล้ว
ทำอะไรใหญ่ๆได้มีทหารจับมือกันเราทำได้เต็มที่ นะชื่นชมทุกทุกคนเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก ชื่นชมนะพี่ชมมากทุกคน
รถเก๋งที่จอดอยู่ด้านหน้ากบสามศูนย์ศูนย์ห้า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ทุกคนสุดยอดนะสุดยอดนะ
ช่วยไปเรื่องรถท่านด้วยครับ
นี่นี่ของจริงนะของจริงนะ
ครับ
พวกเราคือของจริงบอกเลย
ถอยหมดเลย
พวกเราคือ เห็นไหม อยู่ตั้งแต่เริ่มยันจบ
เอาเอา พวกนี้พาเสื้อไปตรงโน้น
ของแท้ของแท้อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไหว้พระใหญ่หน่อย นะเดี๋ยวไปไหว้พระใหญ่ จ้ะ จ้ะ
ไหนพาแม่ทัพไปตรงโน้นเลยไปแจกเลย
จ้าขอบคุณจ้าขอบ ยินดีจ้าขอบคุณมากขอบคุณมากพี่กุ้งขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวไปไหว้พระแล้วเดี๋ยวไปอีกที่นึง
พาท่านแม่ทัพไปด้านหน้าเลยที่ท้ายรถ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าจ้า
หนูมาจาก
พาท่านแม่ทัพไปที่ท้ายรถ
จ้าเอามา มา มา
อีกคันนึงอยู่ที่ไหนอีกคันนึง
มาจ้ามาจ้า
เดี๋ยวถ้าว่าของที่แม่ทัพไม่พอ นะน้องกันช่วยด้วยนะกันนะ
จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา
ขอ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 ภาพหนึ่งขอภาพหนึ่งครับ
จ้า มา
ขอขอภาพหนึ่ง
เครื่องทำความสะอาดนะ
อ่า
เครื่องทำความสะอาดเอาแล้วออกเลยนะครับ เอาได้แล้วออกเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยครับ
นะ
พี่อุตส่าห์ขับรถมาจากบ้าน
ได้แล้วออกไปเลย
หน่วยงานพี่มาช่วยผม
ตั้งใจมาหาเลยเนี่ย
นะ
ตั้งใจมาหาเลยครับ
โอ้แน่นอนจริงนะจ้าสวัสดีจ้า
ได้เครื่องเครื่องทำความสะอาด
จ้า
เอาเสื้อไปด้วยนี่เสื้อของอาจารย์เกียรตินะนี่เสื้อของฉันนะ นะเดี๋ยวแจกเลยแจกหมดเลยนี่ก็เป็นปลากุเรา
จ้า มาเลยจ้า
แจกเลย
จ้าขอบคุณครับแต่เดินไปไหว้พระแป๊บหนึ่งนะ
เสื้อของอาจารย์นั้นแจกเลยนะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็
ยินดีจ้ายินดีจ้าขอบคุณจ้า
ขอขอบคุณน้องกันนะครับขอขอบคุณน้องกันจอมพลังนะที่ช่วยชาวหาดใหญ่
ครับเดินตามเลยครับ กลับกล้องก่อนจ้ะกลับกล้องก่อนเดินตามมาพี่เดินตามมากลับกล้องก่อน
อย่างเต็มที่เต็มกำลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และที่สำคัญก็คือพวกเราให้เป็นแถวให้เรียบร้อย
มา สวัสดีครับ
นะ และที่สำคัญมากที่สุดขอบคุณพระ
เดี๋ยวไหว้พระนอนก่อน สวัสดีจ้า ว้า สวัสดีครับสวัสดีให้มองแถวหน่อย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มา เรียบร้อย โอเค นะถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับมาไหว้เอ้าด้านหลังคืออะไรอ่ะ ด้านหลังคืออะไรอ่ะ
พระที่จมน้ำ
อืม
น่าจะเอาออกมาตากแดด
ใช่เหรอ นี่ลอยน้ำ ใช่ไหม
ข้างล่างพระ
นี่ลอยน้ำนี่ ใช่ไหมในวัด สวัสดีจ้า น้ำสูงประมาณไหนจ๊ะ น้ำท่วมสูงประมาณไหน หัวเลยเหรอ เข้ามาในนี้ก็หัวไหม เหรอ เยอะมากนี่ทำความสะอาดเหรอนั่นน่ะ ทีมอาสา
ถึงฐานนี่พอดี
โอ้เยอะนะทุกคนดูดิ เห็นไหม พระเพอ
ถึงฐานนั่นพอดี
ใช่ไหม เนี่ยรอยแถวนี้แหละเนี่ย เนี่ยรอยขาวเนี่ยใช่ไหม รอยขาว อยู่ในนี้เพราะจำได้จำได้ว่าเราขี่เจ็ตสกีซอยข้างหลัง เราวิ่งเนี่ยช่วยช่วยคนไปซอยข้างหลัง แล้วน้ำเนี่ยสูงตรงเนี้ย ไป อ่ะตอมมาตอม
ยังเห็นพระส่องไฟอยู่เลย
ตอมมา อ่าใช่ไหมหลวงพี่ยังส่องไฟอยู่เลยมาเดี๋ยวกล้องหน้าหน่อย เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปที่ไหนนะ โรงเรียนอะไรนะ
บ้านบึงพิชัย
เออบึงพิชัย
บ้านอ่าบึงพิชัย
โรงเรียนโรงเรียนบ้านบึงพิชัย
โรงเรียนบ้านบึงพิชัย โรงเรียนบ้านบึงพิชัยผมเรียกถูกไหม เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านบึงพิชัยผมเรียกถูกปะ
ควรควรลัง
อ่าอ่า
หรือควนลัง โรงเรียนบ้านบึงพิชัยควนลังถูกไหม
ตำบลควนลัง
ควนลังนะควนลังก็หนัก นะครับ อ่าหาดใหญ่ในไปแล้วควนลังนะบรรพุแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรนะ เอ่อเขตแปดพวกเขตแปดพวกโคกสมานนี่โชคสมานนี่เราไปมาหมดแล้ว
บางศาลา
นะครับ ฮะ ถูกไหม อ่าทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ยังเดินทางช่วยที่ภาคใต้แล้ววันพรุ่งนี้เราจะไปที่ตรังครับจังหวัดตรัง นะตรังนี่ ตรังนี่จังหวัดอะไรนะเอ้ยโทษโทษไม่ตรังนี่อำเภออะไรนะ
ตังเหรอครับ
ตรังอำเภออะไรนะ
ตังเดี๋ยวเมืองอำเภอเมืองแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรขาวนะ
ย่านตะขาว
ย่านตาขาว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ย่านตาขาวย่านตาขาวจังหวัดตรัง
มีสองที่เมืองกับย่านตะขาวอยู่ใกล้ๆกัน
ย่านตาขาวนะครับนะทุกคนกดติดตามไว้นะก็เราเดินทางเดินสายไปทั่วภาคใต้ตอนแรกก็เราประสานไปที่ยะลายะลาเขาบอกว่าปีนี้ปัญหาการจัดการการจัดการน้ำดีมากนะครับน้ำก็เลยไม่ได้ท่วมเยอะหรือว่าไม่ได้แบบมีโซนที่ท่วมเยอะนะครับยะลาเทียบกับปีที่แล้วที่เราไปเนี่ยโอ้ยะลาปีแล้วท่วมในเมือง นะครับปัญหาจัดการน้ำดีมากนะครับแล้วก็ที่นครนครก็เหมือนบริหารการจัดการน้ำดีนะวันเดียว นะใช่ไหมเพราะเจอท่านผู้ว่าอยู่นะครับอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้ยังช่วยอยู่นะช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่แล้วก็ฝากทุกคนที่ดูผมอยู่ช่วยไปกับผมช่วยกดแชร์ไป นะช่วยกดแชร์ไปครับ นะช่วยกดแชร์ไป เออ กดแชร์ไปครับกดแชร์ไปนะไปให้ถึงคนที่เขาลำบากคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับอ้าวอ๋อพี่กุ้งมาไหว้อีกทีนึง อ่าเอาเดี๋ยวรอพี่กุ้งไหว้อีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวเรา ให้พี่กุ้งเขาไปแบบอ่ะดู เดี๋ยวพี่กุ้งเขาไหว้อีกทีนึง อ่ะให้ดูอ่ะโชว์ให้ดูให้ดูอ่ะนี่อย่างเงี้ยแล้วกัน อ่าอ่ะแกไปไหว้อีกทีนึงนะอ่ะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันที่ โรงเรียนบึงพิชัย โรงเรียนบึงพิชัยทุกคนกดติดตามไว้ครับสี่โมงเย็นช่วยกันแชร์ประชาสัมพันธ์ไปโรงเรียนบึงพิชัย สี่โมงเย็น
เพราะเราเตรียมแค่
อ๋อของนี้
นัดกันก่อน
นี่ของเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะให้ในส่วนของชาวบ้านที่เราได้มีการนัดหมายไว้ นะครับส่วนใครที่อยากมาถ่ายรูปใช้คำนี้แล้วกันมาถ่ายรูปนะมาถ่ายรูปมาให้กำลังใจท่านมาได้นะครับแต่ของเนี่ยในส่วนตรงนั้นเราล็อกไว้กับชาวบ้านตรงนั้นแล้วนะโอเคอาจจะจำนวนอาจจะยังมีไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปตรังอีกเดี๋ยวของไม่พอนะครับเมื่อวานเนี่ยหมดไปพันกว่าชุดคนมา สองพัน กว่า นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ